เจ้าอโศกมหาราช ไม่มีผู้ใดโหดร้ายเท่าพระเจ้าอโศก แต่ก็ไม่มีผู้ใดที่จะดีกว่าพระเจ้าอโศกในปัจจุบันนี้ พวก นักประวัติศาสตร์โลกอย่าง เอช จี Wells เขียนเชิดชูบูชาบุคคลมหาบุรุษโลก The Six Greatest Man of the World บุคคลผู้เป็นมหาบุรุษของโลกทั้งหก ยกพระเจ้าอโศกขึ้นมาก่อนเลย พระพุทธเจ้าแล้วก็พระเจ้าอโศก พระเจ้าอโศกเนี่ยแกโหดร้ายขนาดไหน พี่น้อง ร่วมพ่อเดียวกัน มีอยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบเอ็ดคนเพราะพระราชามีเมียเยอะ แกจับมาฆ่าหมดเลยเก้าสิบเก้าคน เอาไว้คนเดียวที่เป็นน้องร่วมมารดา การจับมาฆ่าเนี่ยโหดขนาด ทำหม้อใหญ่ๆก่อไฟต้มเป็นกองไฟใหญ่เลยมหาอัคคี กองไฟอย่างใหญ่ต้มน้ำเดือด จับน้องทั้งเก้าสิบเก้าคน มัดดีๆโยนลงไปนรกาไลนรกพี่น้อง โหดร้ายมากไปไหนฆ่าเข็นฆ่า สิบหกแคว้นในอินเดีย ปราบเรียบ ปราบแคว้นกาลิงคะ จับเฉลยศึกมาเป็นสามแสนคน ใช้เวลารบกันอยู่สามปีกาลิงคะนี่รบแข็งแกร่งมาก สุดท้ายพระเจ้าอโศกไปวางแผนสร้างปืนใหญ่ สร้างรถถัง ผมว่าเอาเองนะคือปืนติดหอกปืนติด เอาเอาเอารถม้าเนี่ยติดใบหอกใหญ่ๆให้เขาช่างไปตีใบหอกใหญ่แล้วก็ตีผ่าบงทหาร แล้วก็ทำปืนใหญ่มหาศิลา กุณฑกะ เฮ็ดมากระทุนใหญ่เอาขี้หินใหญ่มาใส่ดึงห้าวยิ่ง บุกทะลวงแนวข้าศึก ปราบแคว้น กาเหลี่ยงคะได้จับเฉลยมาสามแสนขอฆ่าเองทุกคน นั่งไม่ทำอะไรวันวันนั่งตัดคอคน ตัดจนแขนลอย ได้แสนหามือคนโอ้ยเมื่อย จึงให้ผู้อื่นขาซอย ดูความโหดร้ายของพระเจ้าอโศกไปไหนเขาเรียกจันดาโศก อโศกผู้โหดร้าย ผู้หญิง อโศกตัวก็ดำๆผู้หญิงคนหนึ่งเพราะพระเจ้าอโศกถ้าชอบใครแล้วก็เอาให้ได้ ผู้หญิงคนนั้นไปเด็ดใบอโศกมาอโศกเนาะอโศก รูปก็ชั่วตัวก็ดำอโศก มีคนไปรายงานแกบอกไปจับมา เชือดทีละชิ้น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  ใครจะโหดร้ายเกินพระเจ้าอโศก สุดท้าย แกมานับถือพุทธศาสนา นอกจากไม่ฆ่าแล้วยังไม่กินเนื้อสัตว์อีกด้วยต้นตำรับมังสวิรัติ ต้นตำรับฉันเจมขามาหลายพอแห้งหรอก โซ่ยานบาปหลาย ก่อนที่แกจะนับถือพุทธศาสนาเนี่ย เณรน้อยคนเดียว สามเณรนิโครธคนเดียวเท่านั้น โปรดพระเจ้าอโศก บ่ได้เทศเพราะความ ยางไปงามๆเนี่ยบ่บ่คือเน้นแถวนี่ได้ ขันเน้นเนี่ยสิเป็นตะมกอกพระเจ้าอโศกพระเจ้าเลยดึกออกแล้วฟัง มาเลงเคงคางมาลุบบุบบับไป นั่งสมาธิไว้ซ้ำกันกับตีละครั้งใหญ่บนนอนครับ สำคัญกับตีละครั้งมานั่งโกนเป็นหมู่ฟังนะ แต่เณรนิโครธเนี่ยเณรตัวน้อยๆอุ้มบาตรเข้าไปบิณฑบาตผ่านพระบรมมหาราชวัง เยื่องซ้ายย้ายขวาจะคูจะเงยจะเหลียวจะแลจะคูจะเหยียดมีอาการกิริยาสำรวมงดงามมาก พระเจ้าอาโศกเฝ้าเพ่งมองอยู่ที่ช่องพระแกนมาหลายวันประทับใจอิริยาบถของเณรเนี่ย ทนไม่ได้วันหนึ่งก็เลยบอกมาว่า ไอ้เหลืองๆตัวเล็กๆหัวโล้นๆอย่างนั้นทำงานอะไรเป็นอะไร ว่าวันนักบวช ลองลองลองไปตามมาสิไป พอไปตามมาสามเณรก็สำรวมมาไม่ได้หวาดหวั่นเหมือนราชสีห์เดินออกจากถ้ำไม่ได้กลัวราชอาญาของพระเจ้าอโศก เสร็จแล้วก็บอกว่า เธอบวชอุทิศใคร ใครเป็นศาสดาของเธอ ศาสดาของเธอสั่งสอนว่าอย่างไร ดูอากัปกิริยาของเธอน่ารักมาก สามเณรบอกว่าศาสดาของ อาตมาภาพนั้นปรินิพพานนานแล้ว คือพระผู้มีพระภาคเจ้าเล่าให้ฟังตั้งแต่เกิดในสากยราชตระกูล บัดนี้พระองค์ได้ทรงปรินิพพานไปนานแล้วว่าแล้วก็ยกมือขึ้น ตมหังภควันตัง อภิปูชยามิข้าพเจ้าบูชาอย่างยิ่งซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น แล้วก็ถามว่าพระองค์ทรงสอนว่าอย่างไร ตอนนี้สามเณรแสดงธรรมเรื่องอัปปมาทะ บอกว่าคุณงามความดีทั้งหลาย รวมลงอยู่ในความไม่ประมาท ชีวิตนี้เป็นของน้อย เหมือนน้ำค้างบนใบหญ้าเมื่อต้องแสงอรุณก็เหือดแห้ง บุคคลในโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นพระราชามหากษัตริย์จักรพรรดิราช เมื่อความตายมาถึงก็ไม่มีทางที่จะพัดเพี้ยนได้ เรื่องประมาทนั้นเป็นสิ่งที่ไม่พึงมีควรจะสมาทานถือเอาความไม่ประมาทถ้ารู้ว่าตนเองกระทำอะไรไม่ดีนั่นเป็นสิ่งที่ผ่านมาแล้ว คุณงามความดีเป็นโอกาสที่จะกระทำได้อยู่ตลอดในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ มหาบพิตรราชสมภาร มีโอกาสที่จะสร้างมหากุศลอย่างยิ่งใหญ่ด้วย